ไอ้เหี้ยนี่โดนกูชนแน่แป๊บนึง ตาย <laughs> วาย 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 นี่ มา มึงได้เรียนรู้ โอ้ยแม่มันได้ปืนกันหมดแล้วมั้งน่ะไอ้เหี้ยกูตายคาร่มแน่เลย ไม่น่ารอด ไม่น่ารอดกูเนี่ย อ้าว กูได้ปืนว่ะมึงเตรียมตัวตายเลยคนดูลูกซองพ่อมึงยิงไงตายเนี่ยเหี้ยระยะไกล What the fuck ไปวิ่ง อะไรชปู ไม่เคยกลัวครับ ขอตึงๆสักคนน่ะแค่นั้นแหละ คนไทยใครก็ได้ กูไปแล้ว กูไปแล้ว ว้ายมึงยิงพี่ไม่ได้หรอกครับเด็กๆ พี่หนีแล้ว มึงดักมาเลย มึงก็ได้รู้ ทางเดียวที่เราจะรอดก็คือหนี หนีห่าง ไอ้เหี้ยนี่โดนกูชนแน่แป๊บนึง ตาย <laughs> วาย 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 นี่ เป็นไงล่ะตายไหว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ตายแล้วหนึ่ง โดนรถซิ่งเหยียบตายแล้วหนึ่ง ไอ้เหี้ยนี่คนที่สอง ไอ้เหี้ยนี่คนที่สอง <laughs> วาย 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 ดู โอ้โหโอ้โหโอ้ได้อยู่ได้อยู่คนดู ไป ไอ้เหี้ยรถซิ่งไง รถซิ่งโคตรตึง ชมรมรถซิ่ง ไม่มีของเลยอ่ะคนดู อุ้ย ได้แล้วมึง ของกูมาแล้ว เงี้ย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 โคตรตึงครับเด็กๆ เหรียญเหรียญเหรียญแวะเก็บเหรียญสักหน่อย เฮ้ยโคตรตึง โคตรตึงโคตรตึงว่ะ มันจะของใกล้ เฮ้ยเกาะ โอ้ยถังน้ำมันมาทำควยอะไรเนี่ย งงนะ ไปดีกว่า แวะเก็บของทีละเมืองพอคนดู เฮ้อมึงจะยิงกูเหรอไอ้เหยิน มึงโคตรพลาดเลยว่ะ รถพี่มันแรงครับ รถซื้อแกง ไม่แรงได้ไง ซิกแซกด้วย โตเกียดิฟหนึ่งที เฮ้ย เป็นไงนะ มันเป็นเกมที่ขับรถโคตรยากอะเกมเนี่ย มันไม่มีระบบฟิสิกส์ควยอะไรเลยคนดู มีอะไรเก็บบ้างแถวนี้ ว้ายปืนดีอยู่นะคนดู โอเคกูได้ EK แล้วไปดีกว่าดิกๆไม่เห็นตึงเลยอ่ะไม่มีใครทำอะไรพี่ได้เลยคนดู พี่ขับรถมาไม่มีแบบ ไม่มีมาดักยิงพี่ได้สักคน ฮะแปลกๆนะเดี๋ยว แล้วทำไมอยู่ดีรถกูจะพัง รถกูอยู่ดีๆก็จะพัง งง งง อยู่ดีไฟก็เหมือนจะขึ้นรถ โอ้ยแม่รถโคตรหนวกหูอ่ะ โอ้ยยิงไม่โดนหรอกครับน้องเอ้ยเอารถไถเอากูมุดดิน เฮ้ยเอากูตาย เอากูตาย มึงยิงมันดิใครอะคนดูไอ้เนี่ย มึงยิงมันสวยสวยน้องสวยสวยลุมลุม เป็นฮีโร่ต้องลุม สู้คนเดียวไม่ไหวต้องลุม สวยครับน้อง สวยครับน้องเอายิงไม่โดนยังไงงง มึงจ่อขนาดนั้นมึงยิงไม่โดนงง ฮะ ไอ้นี่เล่นกับระเบิด เอาโง่ <laughs> What the fuck?